เพื่อนดาราพากันแซวคู่พระเอกนางร้าย รีเทิร์นรักอีกครั้ง ดูเหมือนว่าในตอนนี้คู่ของเอียมวัสพรกับอานัทลาพานิชนักแสดงเจ็ดสีจะกลับมาคบหาดูใจกันอีกครั้ง หลังจากที่ทั้งคู่ห่างๆกันไปช่วงหนึ่งล่าสุดเอียมได้โพสต์ภาพคู่กับอานัทในทริปฝรั่งเศส โดยโพสต์นี้เธอเขียนแคปชั่นว่าบานแรก หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีเพื่อนดารามากมายเข้ามาคอมเมนต์แซวซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะชื่นชมความน่ารักและความสวยหล่อของทั้งคู่ ดูจากสีหน้าแล้วบอกเลยว่าแฮปปี้เวอร์จ้า ดีงาม อุ๊ย ลงอีก พี่ชายฉันหล่อมาก ขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ